สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนทำต่างหูสวยๆค่ะ ใช้เม็ดขนาดสี่มิลทำค่ะ อันนี้ขาวแดงนะคะ อะไหล่ต่างหูแล้วก็เอ็นค่ะ ให้เราตัดเอ็นมาหนึ่งเส้นค่ะ ยาวสักเก้าสิบเซนนะคะ เริ่มต้นร้อยห่วงลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เม็ดลงไปค่ะ ทั้งหมดสี่เม็ดนะคะ ส่วนเม็ดที่สี่ลงมาค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปขวาหนึ่ง ซ้ายสองเม็ด ส่วนเม็ดที่สองลงมาค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ขวาหนึ่ง ซ้ายสอง ส่วนเม็ดที่สองลงมานะคะ เราจะทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ถึงตรงนี้ให้เลี้ยวแถวนะคะ ย้ายเอ็นมาอยู่ด้านข้างแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ขวาหนึ่งซ้ายสองเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ร้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถึงตรงนี้ให้ย้ายมุมมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่สีแดงลงไป ใส่ข้างละหนึ่งเม็ด ร้อยเชื่อมติดกับเม็ดสีขาว เม็ดที่กระพริบสีแดงค่ะ เอ็นหนึ่งเส้นร้อยขึ้นไป และอีกหนึ่งเส้นร้อยลงมาเชื่อมติดกันแบบนี้นะคะ ต่อไปร้อยย้ายเอ็นค่ะ ย้ายมาที่เม็ดตรงกระพริบสีแดงตรงนี้ค่ะ ให้เอ็นทั้งสองเส้นอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ร้อยเม็ดสีแดงต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้เลี้ยวแถวลงมาค่ะ จากนั้นให้ร้อยเลี้ยวแถวขึ้นไปนะคะ แล้วก็เลี้ยวมาฝั่งซ้ายอีกทีนะคะ ตรงนี้ใส่ข้างละหนึ่งค่ะ ร้อยเชื่อมไปที่เม็ดที่กระพริบสีแดงค่ะ ให้ติดกันแบบนี้นะ ต่อไปร้อยย้ายเอ็นไปที่เม็ดกระพริบสีแดงค่ะ เราจะร้อยย้ายเอ็นทั้งสองเส้น ให้เอ็นมาอยู่เม็ดนี้นะคะ เพราะเราจะขึ้นสีขาวต่อนะคะ เลี้ยวแถวขึ้นไปค่ะ ใส่ข้างละหนึ่งเม็ดร้อยเชื่อมติดกับเม็ดที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ตรงกระพริบสีแดงเม็ดนี้ค่ะ ตรงนี้ให้มัดเลยนะคะ จับมัดแน่นๆค่ะ แล้วก็ร้อยเก็บเอ็นทั้งสองเส้นนะคะ แล้วก็ใส่อะไหล่ต่างหูค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นต่างหูสวยๆ ใช้เม็ดขนาดสี่มิลทำค่ะ เราจะทำเป็นสีอื่นก็ได้ หรือตกแต่งยังไงก็ได้นะคะ ทำขาวดำก็สวยนะคะ ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ